ตอนนี้นะครับแคนวัดดวงก็มีลูกแคนมาสามคนนะครับพี่ก็ยัง test clan อยู่นะทุกคนวันนี้นะครับจากการแต่งตัวของพี่นะไม่ใช่แต่งตัวนอกเกมนะครับแต่งตัวในเกมของพี่นะชุดแดงสัตว์เลี้ยงก็ skin สีแดงเป้าหมายเราจะมาเล่นของสีแดงกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอแบบ set skin ก่อนละกัน เอ เค ไม่มีสีแดงว่ะไม่เล่นนะนี่ครับสกาเมกาโลดอนกอซ่าเราโอเคครับมีแดงอยู่ฟาร์มัสนี่ครับคาบุกิ เอ็ม แปด เราก็แดงนะทุกคน เอ็น เก้าสิบสี่ เราเดี๋ยวใส่ skin อีโวไปก่อนครับสีแดงผัดมาเรา
Okay.
skin แดงครับผมทุกคนพูดแต่ skin หลักๆแล้วกันนี่ครับบูดี้ปาร์เกอร์เรา skin นี้ทุกคนนะน่าจะมีกันนะ เอ็ม หกสิบ เฮ้ยนี่ต้อง skin นกฟินิก เอ็ม พี ห้า มีแดงหรือเปล่าวะอุ้ย skin ตำนานเลยนะเนี่ย skin เนี่ย skin ตำนานนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ งูกระดิ่ง พี เก้าสิบ อันนี้แดงหรือเปล่าวะอันนี้ละกันน่าจะแดงเวกเตอร์ครับและไฮไลท์เรานะครับผมลูกซองแมงป่องพี่อะจัดการไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ด kill นะครับนี่ฮะทีเด็ดทีเด็ดบวกกับตองไซตามะไอวอแดงครับเดี๋ยวเราลงสนามเลยดีกว่าว่ะ ไปครับวงฟ้าวงฟ้ามันตามหาเราครับทุกคนครับมันเรียกร้องอ่ะต้องการวงฟ้ามันต้องการวอนอยู่เนาะครับ skin ไหนไม่แดงไม่จับนะเราอันนี้อะไรอ่ะอุ้ย
Okay.
เอ็ม หกสิบ มาครับเราใส่มา skin ฟินิกก็มาดิวะก็มาดิอู้กูกูเฮ้ยซองซองแดงแดงแดงเนี่ยครับดูของพี่อ่ะแดงเต็มระบบเต็มคาราเบลมาไอวอแดงเต็มคาราเบลครับอุ้ยเจอซองควงนะครับจริงๆซองเอ้ยเอาเป็นซองควงละกันนะครับคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้เล่นซองแรหน่อยอะซองไซตามะของแรอะครับโอ้สไนเกมนี้เดี๋ยวเล่นเป็น เอ็ม หกสิบ ละกันนะนั่งยิงแบบชิวๆความโกงของแท้ครับความโกงของแท้
Okay.
เสาสาม กระสุนเรานี่พอแล้วครับขี่รถไปแล้วกัน เฮ้ยรถไม่แดงว่ะรถไม่แดงว่ะไม่ขี่ละครับทุกคนครับรถไม่แดงรถไม่แดงเดี๋ยวเราค่อยเข้าวงละกันอะไรมันเหลือยี่สิบคนวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยฮัลโหลโอเคเจอตัวครับ อุ้ย อุ้ยเว้ยโอ้มันมากันที่ว่ะทุกคนอ่ะขอใหม่ขอใหม่ประมาทไปหน่อยไง โอเคครับตองแมงป่องเราเล่นได้ครับ skin แดงมีตี้ลงเอ้ยสามารถเราแดงไหวแต่ว่าเอา เอ็ก เอ็ม แปด ดีกว่านะคุณดูสามารถเล่นยากมากนะครับแนะนำว่าอย่าลองเล่นนะครับเดี๋ยวแตกฟรีนะครับต้นเกมอ่ะหัวบูกันไปครับเราไปเสียบครับ ล้ม หายทันทีครับผมไม่รู้ว่ามันยิงจบตี้ไหนอยู่นะฮะเก็บไปก่อนจ้ากินแดงเล่นได้นะครับเจอตัวเจอตัวเจอตัวไม่รู้ว่ามันเจอพี่หรือเปล่านะเว้ยมันลงมาไหมว่ะทุกคนมันลงมาไหมมันลงมาไหมมากับสาวนี่ว่ะตีนี้มากับสาวตีนี้มากับสาว โว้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  เออ แม่งเอ้ย มานะครับมี skin แดงผมก็เล่นนะครับ
Okay.
ไม่มี skin แดงผมไม่เล่นนะครับสกาครับเกมมีสกาแดง สกาแดงครับสกาแดงเสียงมาละโอเคเคียวแดงเล่นได้เรา ในเราไม่ไม่แดงครับเล่นไม่ได้ครับ เอ็ม พี ห้า เราไม่แดงว่ะเล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวตัว แดง มาครับเป้า scope หนึ่งอ่ะมาดิ scope หนึ่งมาดิ scope หนึ่งมาดิ scope หนึ่งแจ้งเกิดนะ ไปครับ skill วิ่งเรา เอาสามรอบแป๊บมาครับไปตามเพื่อนมาเลยน้องเพื่อนอยู่บ้านหลังไหนไปตามมา scope สี่ oh my god เอ้ยอันนี้สีเหลืองเล่นไม่ได้ครับสีเหลืองอยู่ไหนกันยิงกันอยู่ไหนกันยังอยู่ข้างล่างครับทุกคน ที่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเกินไปเกินไป เกินไปครับโอ้บักอันนี้แม่ เกินไปวะ เฮ้ยเกิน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 มันเกินไปไหมวะ แอมมันจะมาลุมเรามันเกินไปว่ะดูดิดูดิเอาเอาดีครับมึงไม่ไปเลยเหรอ มึงไม่เป็นที่อื่นเลยเหรอ นี่ ปาระเบิดใส่อ่ะ มา มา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 กันให้หมดอ่ะมา มา ไม่ไปที่อื่นเลยเนาะมามากันให้หมดนะมากันให้หมดนะ skin แดงๆอ่ะมาเลยคาตานะแดงด้วย ดาวครับผมคนลมไม่ซ้ำครับเราไม่มีปืนชาร์จลูกซองลูกซองอะไรให้เลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอพี่ ไม่มีเลยเหรอพี่สไนแดงแบบว่าเราสไนเราอุ้ย สีแดงนะสีแดงนะทุกคนสีแดงนะสีแดง แดงครับสไนสีแดงอยู่ทางไหนดีครับ ขอให้วอลเพิ่มหน่อยนิดนึง โอเคบนบนเขาว่าบนเขาว่ามีตัวว่าตรงไหนวะบนเขามีตัวนะ ไปที่อื่นแล้วเราเข้าวงวงเข้าวง เจอตัว สกิดไป ดาวตอนนี้ต้องที่หนึ่งแล้วครับออกกอสี่แล้วกัน เอสังหารต้นกล้าว่ะเราต้องที่หนึ่งนะเกมนี้ ข้างล่างครับ โป้งหาย มีอีกไหมจ๊ะมีอีกไหมจ๊ะ ตรงข้างล่างเดี๋ยวขอสกาดึงหัวหน่อยเรา สองตัวเลยเหรอวะ นี่อ่ะเอาดิ สกาเดินยิงเอาดิ เข้าหัวเอาดิวะเดินยิงอ่ะสกา โอเคครับสกาเดินยิงอะครับของแท้วะ ของแท้ โอเคครับยิงของสีแดงของสีแดง แต่แต้มนะบอกเลยนะวันนี้ อีกฝั่งกว่าโดนยิงตอนเราว่ายน้ำนี่แหละทุกคน ขี่สเก็ตบอร์ดดิ ขี่สเก็ตบอร์ดแทนฮะเออเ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 อสิบตัวนอกตีสิบตัวนอกตี ไอต้องที่หนึ่งแล้วแหละตาเนี้ยไอต้องที่หนึ่งบ้างแล้วแหละ ไปเก็บ airdrop ฝั่งไม่มีแล้วนะครับ เขาบอกว่าขึ้นที่สูงได้เปรียบนะทุกคนนี่ไง ขึ้นแดง อีดหัวแล้วล่วงไปเลยงาแล้วล่วงไปเลยงา ไปเฮ้ยเฮ้ย โอเคแต่ตัวท้ายขอตึงๆหน่อยได้ไหมอ่ะตัวท้ายขอตึงๆเจอกันหน่อยได้ไหมอ่ะ สามคนสุดท้ายอ่ะมันจะเจอกันหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้คนสุดท้ายจะเจอหรือเปล่าวะนี่จะบอกว่าวิ่งชิวๆได้ที่หนึ่งนะเว้ยเจอเจอเจอ นี่ไงปาดหัวไปเลยอ่ะเอ้ย มาแล้วครับ แรงแดงแล้วครับแรงแดงแล้วครับแรงแดงแล้วครับ บวกห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับสกากับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับเราจะให้ได้จับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยจับชนะทุกเกมโอเคครับแป๊บหนึ่งนะคนดูพี่เห็นว่าพี่ได้ skin ใหม่มาว่ะสำหรับ Woody Pecker skin season สามสิบสี่ Exclusive Iris นะครับเดี๋ยวพี่จะลองทำคลิปรีวิว skin นี้ดูนะถ้าใครอยากดูก็กดไลค์กดติดตามกันมานะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ challenge ของสีแดงนะครับทุกคนครับถ้าอยากดูสีอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี
Need me a pilot. I got a flex. Yeah, I got a flex. Yeah, I got a flex. I got a flex. Yeah, I got a flex. Had a shit on my ex. I got a flex. Yeah, I got a flex. Yeah, I got a flex. I got a flex.